มาดูอาการทีวี Panasonic เครื่องนี้นะครับ มันเป็นที่แจ็คนะครับแบบนี้ อ่าขั้วกาวของแจ็คมันมีปัญหาแล้วล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยง่ายๆเลย อ่ะเรามาดูกันนะ มันจะเป็นยังไงนะครับนะ ดูรุ่นกันก่อนดีกว่า มันก็เป็นโทรทัศน์ยี่ห้อ Panasonic นะครับ รุ่น ที ซี สอง หนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง ศูนย์ บี นะครับ มันมีอาการจุดๆจัดๆ น่าจะเป็นในส่วนของแจ็คนี่นะครับ สายกาวมันต้องหลุดแน่ๆเลยนะครับ ดูจากภาพมันแล้วนะ นี่ก็เสียบแน่นแล้วล่ะนะครับ แต่มันจวด ต้องไปดูที่ขั้วกาวของมันนะครับนะ นานแล้วล่ะนะเนี่ย นะเราไปดูกันเลยครับ ต้องแกะเครื่องออกมาแล้วเนี่ยฝุ่นเยอะเลย นี่ก็แกะออกมานะครับ ส่วนมากแล้วก็ตัวนี้แหละมันจะแตกด้านล่างเนาะ แล้วมาดูด้านบนนี้ซะก่อนนะครับ แล้วก็แจ็คด้านหน้านะครับ ก็คงจะต้องดูด้วยนะครับตัวนั้นนะ นี่วงจรมันเป็นแบบนี้นะครับ มองอะไรไม่ค่อยออกหรอก ก็เนื่องจากว่าฝุ่นมันบดบังอยู่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นั้นเพื่อนก็ปัดฝุ่นด้วยนะครับทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเปื้อนเรานี่แหละ ไม่ได้ไปเปื้อนคนอื่นหรอก <laughs> พอเข้าไปบ่ายมันเนาะ นะครับ แล้วค่อยมาดูแจ็คกัน อาการอย่างนี้เป็นที่แจ็คนะครับทำความสะอาดแจ็คก็น่าจะจบแล้วนะครับเนี่ย หลักใหญ่ใจความไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่แจ็คนะครับเพื่อนๆ อืม นะครับ นะครับ อาจจะลองวัดดูก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม อ๋อ นี่เคลียร์ใส่กับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่ต่อเนี่ย เห็นไหม ขยับ ขยับแรงๆค่อยต่อเห็นไหมครับ มาดูด้านหน้า ด้านหน้านี่ต่ออยู่ แต่ตัวแจ็คด้านหน้าเนี่ยก็จะมีปัญหาในส่วนของไอ้เนี่ยด้วยนะครับ มันน่าจะเกิดจาก กรณีที่แจ็คมันหักขานะนี่นะ เออ นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ดันๆเข้ามาหน่อยนึงนะ <laughs> นะครับนะ ผมว่าแจ็คมันต้องมันมีแจ็คเดิมแจ็คเก่าที่มันหักขาต้องดูด้วย เผื่อบางที บางทีปลายแจ็คนะครับแบบนี้นะ มันหล่นอยู่ข้างในเครื่องนี่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องดูด้วย ก็ดูแล้วผมก็เป่าฝุ่นแล้วก็ไม่เห็นนะ โอ้ไม่ได้เลยนะครับในตัวนี้ เออหลุดล็อกเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็คงจะต้องดำเนินการ ตัวนี้ก็สายกาวนะครับกาวเนี่ย กาวตรงนี้นะครับ มันไม่ต่อลงแท่น มันก็มีหลายกรณีเหมือนกันนะบางทีมันก็เป็นสนิมพวกนี้นะครับ ก็ไม่ต่อเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในส่วนของตัวนี้ผมก็คงจะต้องดำเนินการนี่แหละ มันไม่อยู่นะ บีบบีบบีบเข้ามาแล้วมัน เวลาเสียบแล้วมันก็ ถอยไปอีก น่ะเห็นไหมครับ บีบเข้ามาเสียบก็ถอยอย่างเงี้ย เอออ่ะว่ากันไป เป็นอยู่แจ็คนะครับอาการนี้ นี่แหละเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ลองลองดูแจ็คด้วยนะครับในกรณีที่ภาพมันล้มๆแบบเนี้ย ดูแจ็คด้วย นะครับอาจจะเป็นเหมือนกับที่ผมทำอยู่นี่นะครับ ที่เคยเคยทำก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับสำหรับพวกแจ็คอะไรพวกนี้นะครับก็เพียงแต่แกะออกมาแล้วก็ ดำเนินการเอาใส่เข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่ากรณีของตัวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมันงอเกินเกินรูปแบบที่มันจะเป็นไปได้นะครับ นะครับก็เลยต้องแกะออกมานะครับถอดออกมาถอดบัตรกีออกมาแล้วก็ ทีนี้ก็ประกอบแล้วก็เอาแจ็คลองเสียบถอดลองดู ไม่หลุดออกมาก็ใช้ได้นะครับถ้าบีบเข้าไปเลยไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันงอมากเลยนะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นงานซ่อมนะครับพวกนี้นะครับ
สูงขึ้นเพิ่มคุณค่าของกระเทียมบ้านเราได้เลยนะคะ
มี
ใช่แล้วนะฮะนี่
เนี่ยโอ้โห
มีลำโพงพังด้วยนะครับนะ
เพิ่งรู้มาแอบรู้มาทีมงานบอกมาต้องถามคุณ
ค่ะ ว่า
มันก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ
คิมว่า พลาดเพราะซื้อลิขสิทธิ์นะ
เหตุการณ์มันก็มีอยู่แค่แจ็คมีปัญหาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าข้างหนึ่งไม่ดังก็แค่ลำโพงขาดนะ สบายๆเลยอาการภาพเป็นล้มๆแบบนี้นะก็ดูแจ็คด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สุดยอดจริงๆและมีอีกเครื่องหนึ่งที่มีปัญหาอยู่เนี่ย บอกว่าไม่มีเสียงเดี๋ยวดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ บอกว่าไม่มีเสียงน่าจะลำโพงขาดอีกแล้วนะก็ได้นะครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ทีวีซิงเกอร์เครื่องนี้นะครับ อาการภาพเบลอนะครับ ที่เห็นเป็นอาการภาพเบลอแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากจะให้ซ่อมอาการที่เสียงมันไม่ดีนะครับนะ เสียงมันไม่ได้การนะครับเสียง เอามาซ่อมอาการเสียงนั่นแหละครับแต่ว่ามันดูอีกอาการหนึ่งก็คือภาพเบลอมาก ก็ตรงนี้ก็ภาพเบลอนี่ก็ ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตแต่เสียงต้องไปดูลำโพงหน่อยหนึ่งนะครับ อายุนานแล้วนะครับ ตัวนี้ เอส ซี ที สองหนึ่งสองสอง อาร์ นะครับ อายุยาวนานมากๆเลยแหละคิดว่านะ นี่ก็คือนะครับข้างในนะครับ เอ่อภาพภาพเบลออยู่นี่นะ ภาพเบลอ ภาพเบลอมันจะอยู่นี่ โอ้ย อืม ภาพเบลออยู่ซ็อกเก็ตนะ นะครับ ภาพเบลอนี่อยู่ซ็อกเก็ต เสียงแตกอยู่ลำโพงนะครับ เดี๋ยวแกะลำโพงออกมาดูนะครับ เออลำโพง ลำโพงต้องเสียแน่เลย มองไปเห็นเป็นลำโพงมันแตกๆแล้วนะครับ นะครับ เออดังไม่ดีเป็นที่ลำโพงนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเปลี่ยนลำโพงนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับ ภาพเบลอนะ <laughs> สุดยอด ตัวนี้แท่นชาร์ปนะครับ ตัวนี้ นานแล้วล่ะนะครับ ไปเร็วมาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ซ่อมแล้วล่ะ เอาเป็น คร่าวๆไปว่าตัวนี้ก็คือซ็อกเก็ตนะ ภาพเบลอนะครับ นี่ก็คือ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ตามประสาพ่อครัวหัวปลา น้ำมันก็ อุ้ย การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ โอ้ น้ำมันก็ได้แตกแตก <coughs> ทอดไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันแตกเด้อพี่น้องเด้อ ทอดไฟอ่อนๆจักหน่อยก็ พร้อมกิน แม่ไข่บ่น้อนี่น้อ โอ้ โอ้ย คักละบัดนี้หอม โอ้ย อดใจไว้บ่ไหวเลย บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา อืม ธรรมดาบ่ธรรมดาเป็นตาแซ่บหลาย คือบ่โฟกัสวะ เห็นบ่ครับ โอ้ย เอาเอากินก่อนอดอดบ่ไหวแล้ว